คุณภักวิภาคะหลังจากที่ทางรัฐบาลนะคะได้ออกแถลงการว่ามีการจับกุมตัวผู้ก่อการร้ายได้แล้วนั้นขณะนี้ค่ะดิฉันได้มายืนอยู่ที่ถนนข้าวสารนะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศไทยค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะบรรยากาศและภาพรวมของถนนข้าวสารตอนนี้ทุกอย่างยังคงเป็นไปอย่างปกตินะคะและนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ลดลงจากวันก่อนๆแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งหลังจากที่ดิฉันได้ลงพื้นที่ไปสอบถามนักท่องเที่ยวนะคะส่วนใหญ่ก็บอกค่ะว่าพวกเขาไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะโดยพวกเขาก็ยังใช้ชีวิตและท่องเที่ยวตามปกติแล้วก็บอกอีกค่ะว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะเพราะว่าพวกเราทุกคนต่างก็ใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงอยู่แล้วขณะที่นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งค่ะที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกานะคะพวกเขาก็เล่าให้ฟังว่ายังไม่ได้รับการเตือนจากทางสถานทูตอเมริกาในประเทศไทยแต่อย่างใดค่ะโดยพวกเขากล่าวว่าก็จะเดินทางท่องเที่ยวในกรุงเทพต่อไปอีกประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะ ส่วนผู้ประกอบการส่วนใหญ่ค่ะพวกเขาก็ยังคงไม่ทราบนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นและยังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นค่ะแต่โดยรวมแล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็ยังไม่ได้กระทบ แต่อย่างใดค่ะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะดิฉันได้มีโอกาสสัม
Live service.
กับการ1นครบาล1ซึ่งท่านก็ได้รับคำสั่งจากพลตำรวจโทวินัยทองสองและพลตำรวจ
This is the primary audio circuit for the Reuters live service.